ลุกขึ้นสาละวันลุกขึ้น
สวัสดีพี่น้องสวัสดีภาษาไทย สบายดีภาษาลาวพี่น้อง
ลุกขึ้นสาละวันลุกขึ้น ลุกขึ้นก่อนสาละวันเอ้ย
พี่น้องสวัสดีภาษาไทยสบายดีภาษาลาวเด้อพี่น้องข่อย Happy ลาวใต้ไทยสาละวันมาพ้อกับข่อยอีกคือเก่าพี่น้องมื้อนี้มาส่งงานอยู่ อัน เจ เอ็น ที เทียนทะเลเซาหา ไปรับงานมาแต่ราชพฤกษ์ วันที่หนึ่งพี่น้อง เป็นการเริ่มต้นที่ดีสู้ๆในการเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะพี่น้องเนาะถ่ายให้เบิ่งชีวิต วิถีชีวิตของข่อย บ่าวไทยสาวลาวสาวลาวบ่าวไทยเด้อพี่น้อง ผู้ใดเบิ่งก็ขอบคุณ ผู้ใดเบิ่งก็ดีใจให้กำลังใจผู้ข้าแหน่เด้อพี่น้องสองฝั่งของก็เป็นการใช้ชีวิตแบบครอบครัวล่ะพี่น้องข้อยก็เริ่มมีครอบครัวเนาะก็สู้กันไป ก็วิถีชีวิตก็สิประมาณนี้พี่น้อง มันก็สิมืดๆแหน่เพราะว่ามาส่งลายฮออยู่ เจ เอ็น ที นั่งในรถท่า ไทเดิงลงงาน ไทเดิงขนกระสอบลงงานอยู่พี่น้องก็มานำเพิ่น หลายๆคนก็คือสิคิดว่า เอ้า คือบ่ ไปเฮ็ดงานที่มันแบบดีกว่านี้สบายกว่านี้ แต่สำหรับพวกเรา พวกเราคิดแล้วว่ามัน เฮ็ดงานแบบนี้เราก็สบายใจแบบหนึ่งพี่น้อง ก็สู้กันไปพี่น้อง ทุกอย่างต้องดิ้นรนพี่น้อง สู้กันไปจนมันลงโตพู้นแหละ รถก็มาส่งหลายหลายพี่น้อง เมื่อกี้เข้ามาพี่น้อง อั่น ร้านอาหารหลายหลายแหม ซีฟูดแหม เทียนทะเลแหม โอ้โฮ ข้อยอยากกินได้แต่ ได้แต่ท้วงพี่น้องเอ๋ย เป็นตาอยากกินอีหลี เดี๋ยวข้อยออกไปข้อยว่าข้อยสิ ข้อยสิถ่ายให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ โอ้โฮ มา มาทางเส้นเทียนทะเลนี่ แบบ ข้อย ข้อยพวมมาเห็นเนาะ ป๊าด ข้อยว่าร้านอาหารเขาเจ้าคือ ธุรกิจเขาเจ้าคือดีคักเด้อพี่น้อง รถเรียงกันซาบลาบอยู่พี่น้อง โอ้ มีแต่คนมากินมื้อนี้วันอาทิตย์พร้อมพี่น้องเอ๋ย ลองเบิ่งเด้อพี่น้อง ข้อยก็ได้แต่ท้วงเนาะ อยากกินเด้พี่น้อง แต่ก็ ขอท้วงไว้ก่อนพี่น้อง ชื่นชมไฟ ชื่นชมร้านไปก่อนพี่น้อง ไอ้บ่าวไทเดิงยังลงงานอยู่ แต่มันก็ไวอยู่เดะพี่น้อง ลง ลงงานน่ะ เพราะว่ามันเป็นกระสอบ เลาก็สิลงปึ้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 งของเลา พวกเราก็เลือกในเส้นนี้สายนี้ล่ะพี่น้องเนาะ มืดเด้อพี่น้อง เพราะว่า เลาแล้วแล้ว มันอยู่ในโกดังงานเขาเจ้า เร็วๆ โอ้โหว้าว เสร็จแล้ว สบายบ่
ไหว
สบายบ่
เออ
มือแรก ระวังระวัง มืดพี่น้อง นี่แหละ การแล่นงานก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง เฮาเลือกในทางนี่แหละเนาะ หลายคนก็อาจสิแบบ อืม แบบก็เข้าใจอะแหละ แต่ว่าเฮาก็คิดว่าเฮา เฮา เฮาวิ่งเส้นนี้ เฮาก็เรียนรู้ไปเนาะพี่น้องเนาะ วิ่งสายนี้เฮาก็เรียนรู้งานไปเรื่อยๆเนาะ อาจสิได้แหน่บ่ได้แหน่ แต่เฮาก็ได้ประสบการณ์พี่น้อง มันก็สบายใจในแบบของเฮาแล้วงานแล้วตอนนี้ก็อาจสิดึกแหน่ แต่ว่า มันสบายใจอะนะพี่น้อง นี่เลยพี่น้อง ร้านอาหาร
คุณออน
ซีฟู้ด
คุณออน
พี่น้องแถบนี้อุ้ย สว่างไสว มีแต่ร้านอาหารทะเลพี่น้อง อยากกินเด้ ข้าวผัดกล่องหนึ่งบ่ได้บ่
ได้อยู่จ้า เดี๋ยวจัดไปเลย
ข้าวผัดกล่องน้อยๆห้าสิบบาทนะโอ้ยพี่น้องเอ้ยไปแต่อดซ่อนเจ้าสิไปไส
ข้าวผัดไง
บ่ <laughs> เขาเว้าเล่นมึงเนี่ยสองฝั่งข้างทางก็สิมีแต่อาหารทะเลเนาะเจ้าของ
แม่นครับเทียนทะเลนี่ชื่นชื่อแล้วครับ อาหารทะเล
ติ
สดๆ ใหม่ๆ
ข่อยเพิ่งมาเห็นอีหลีเด้ไอ้เอ
โอ้นี่ล่ะขึ้นชื่อแล้วคนในกรุงเทพออกมากินนี่หมดเลย
ไผว่า
โอ้ยไม่มีไผว่าหรอก นี่มีแต่มาจอดกินอาหารกันทั้งนั้นเลยรถนี่
เบิ่งเด้พี่น้อง กลางคืนเด้อว่าสิว่าถ่ายก็ถ่ายกลางคืนข่อยกำลังแล้วงานพี่น้อง
นี่ละนี่ละมันกลางคืนนี่ละมันเขาเขากินกลางคืนกันยามเย็นบ่เขาบ่กินกันเขากิน
เออ มันเด่นบ่เออ มันเด่นเส้นนี้ก็ดีเติบเด้ มันทะลุกันได้เบิดแล้วเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
แม่นทะลุนู่นทะลุมหาชัยได้ทะลุพระประแดงได้
มีคนว่าข่อยอยู่ว่าทำตัวเป็นเก่งบ่เก่งจั่งใดก็แมปเขาหั้นนี่พาไป
เออ
บ่รู้ก็กดแมป
กดเบิ่งโลดเขาเรียก
<laughs>
map อะ location น่ะไปได้หมด
เออ
location
อืมเฮาก็พอแบบ เออเฮาก็พอเข้าใจอยู่เนาะสิว่าทำตัวเก่งทำตัวเป็นเจ้าบ้านเจ้าเมืองสิมาหาเว้าเด้อนี่วิถีชีวิตพวก้ข้อยเฮ็ดงานถ่ายให้เบิ่งความสวยงาม
โอ ย นี่เห็นมั้
โอ นี่นี่นี่ข้อยออนซอนร้านนี่แหมสุดเลย
เนี่ย ทับทิม ทับทิมซีฟู้ด
เบิ่งป๊าด
ครัวทับทิมซีฟู้ด
ร้านร้านเขาเจ้าแหมประมาณร้อยเมตรอะนี่มีแต่รถมากินเด้พี่น้อง
มีวัดสอง
มื้อนี้วันวันอาทิตย์เด้
วันนี้วันอาทิตย์คนมากินหลายวันนี้
เออ งามอีหลีมาเห็น มาเห็นแบบ มาเห็นด้วยมาสัมผัสเองแฮงคักแฮงงาม อันนี้มันอยู่ในกล่องก็ยังว่างามเลยเด้พี่น้อง อืมร้านข้างในพุ่นแหมโอ้ คือสิเป็นตาแซ่บเนาะยามกลางคืนเนาะนั่งหิวๆจักหน่อยคือคือข้อยตอนนี้ข้อยหิวอยู่ข้าวอะ
อืมอืม
ข้อยบ่ได้กินข้าวเที่ยง อุ้ย ร้านนี้โอ้ย ให้ลูกหยองเธอมาเห็นเด้
อืม
ยุงไฟไฟยุง
กดปูตัวเลยฝากถ่ายปูถ่ายปู
อู้ อุ้ย อยากเด้ <laughs> โอ้เขาบ่ได้เว้าเล่นข้อยอยากอีหลีเด้อไอ้
เออเดี๋ยวจะพามากิน
ยามใด เรา
จักน้อยนี่แหละ
เราหาเงินได้พู้นบ่
เออหาเงินได้จักน้อยกันครับรถจักเดือนกัน
<laughs>
มันพอพันดอกพันน้อยๆนี่แหละ
ข้าวผัดจานหนึ่งก็พอข้อยกินแต่ส่ำนั้นแหละ
บ่ เอา ต้มยำสุดตัว ไปสิ ปลาช่อนลุยสวนตัวอย่างแม่แม่มากนะ
อิหยังปลากะพงทอดน้ำปลา
เนี่ย
โอ๊ยเว้าเว้าอันนี้ซื่อๆเด้อพี่น้องโสเหล่ซื่อๆเด้ออย่ามาหาว่าอวดเดะ บ่อวด
ผู้ใดก็กินได้ครับมันแค่
บ
ค่นคนทำงานยังเขาก็กินได้มันไม่จำเป็นว่า
เราอะบ่ทันได้มีแต่เว้าถึงว่าเราอะก็ต้องฮิปโฮมไว้ก่อนอันนี้อันนี้ความคิดนะถ้าถ้ามีนิดๆหน่อยๆก็อยากกินอยู่ เดี๋ยวสิว่าทำตัวอวดรวยบ่ข้อยบ่ได้รวย หาเช้ากินแลงเดี๋ยวเดี๋ยวนี้นะ มื้อนี้พู้น จ้ำปลาแดก เป๊ะเป๊ะเป๊ะอยู่เรือนพู้น ข้าวเหนียวสิบบาท อิ่มนอนมื้ออื่นก็เฮ็ดงานสิมีหยังชีวิตอย่าคิดหลาย อืมถ่ายทิวทัศน์ให้เบิ่งกลางคืนเลยนี่พี่น้องวิวกลางคืนเด่นแรงอีหลีเส้นนี้ข้อยข้อยกำลังได้เข้ามากับเจ้านี่แหละมาส่งฝั่งนี่แหละ
เออ นี่แหละหมูกระทะก็มีแชมป์
แต่มื้อมื้อนั้นเราบ่ได้ฮอดนี่เนาะ
อืม
ที่เราไปไสมื้อนั้นนะที่เจ้าพาข้อยมาทาง ทางอีกฝั่งหนึ่งอะนะเจ้าของ มื้อนั้นเรามาแต่ไส เราไปส่ง
เขามาดึกแล้วนั่นน่ะ
เอ่อ
เขาไปส่งไรห้อง
แม่นเราไปส่งลายฮอ
ดึกแล้วบ่มีหยัง
เกือบตีสองเนาะ
เออ
บ่มีแล้วแม่นบ่
บ่มีแล้วดึกแล้ว มี วันธรรมดาแทบจะมีคนกินปานใดแล้ว
อืม
มีวันอาทิตย์อ่ะเสาร์อาทิตย์อ่ะคนหลาย
อืม บ่ได้ไกลจากหม้องข้อยอยู่นะพี่น้อง ข้อยอยู่ท่าข้าม เราก็ออกมานี่เนาะเทียนทะเลเนาะ บ่ได้ไกล
แม่นก็เส้นเทียนทะเลเนาะ
เออ ท่าข้ามกับเทียนทะเลบ่ได้ไกลกันนี่พี่น้องมันก็แขวงเดียวกันเบิดมันเชื่อมกันเบิด อันนี้เท่าที่สัมผัสเด้บ่ได้อวดเด้บ่ได้อวดว่าเจ้าของรู้
สวัสดีครับพี่น้อง
ขอบคุณภาษาไทยขอบใจภาษาลาวเด้อขะหน่อยขอ happy ลาวใต้ไทยสาละวันรับงานแล้วแล้วก็สิเข้าบ้านบัดนี้มืดพี่น้อง อาจสิเห็นแน่บ่เห็นแน่ตะคุ่มตะคุ่มกะถ่ายวิวทิวทัศน์ให้เบิ่งยามกลางคืนเนาะข้อยก็ยังตื่นเต้นข้อยเข้ามาเทื่อทำอิฐเด้นี่ ปกติเข้ามาสิบ่ฮอดพี่เนาะไอ้เอ
แมน
วันนี้โหโอ้อลังการแฮงพี่น้อง เป็นตาอยากอาหารเขาเจ้าอะนะคือสิสดแฮงเนาะ ขอข้าวผัดจานเดียวก็พออีหลี <laughs> ขอบคุณเด้อขะหน่อยขอบคุณภาษาไทยขอบใจภาษาลาวขอให้ happy ลาวใต้ไทยสาละวันฝากเป็นแฮงัเอิงแฮงใจให้พวกผู้ขาในเด้อขะหน่อย
สวัสดีคร บ